สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ป้ายแดงหรูให้โชคหกหลัก กระต่าย พรรณนิภา ไพบูลย์ ทะเบียนรถหรูป้ายแดงให้โชคหกหลักทั้งผัวทั้งเมีย ต้องบอกว่าล่าสุดกระต่าย พรรณนิภา ไพบูลย์ นั้นก็สุดดวงเฮงหลังทะเบียนรถหรูป้ายแดงให้โชคใหญ่หกหลัก งวด หนึ่งทับแปดทับหกห้า ต้องบอกว่าเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับกระต่าย พรรณนิภาเขียวเพชร นักร้องนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง ที่มีชื่อเสียงจากเพลงแนวลูกทุ่งอินดี้โด่งดังมากมายถึง หนึ่งร้อย ล้านวิว อาทิสันดานเก่าสันดานใหม่ เจ็บคอ เห่า หัวใจหนูว่าง เมื่อเธออายุเพียง สิบสี่ ปี ปัจจุบันใช้ชีวิตคู่กับไพบูลย์แสงเดือนและมีลูกชายน่ารักด้วยกันหนึ่งคน และก่อนหน้านี้กระต่าย พรรณนิภานั้นก็ได้อวดรางวัลคนขยันคนเก่งถอยรถหรูป้ายแดง มูลค่า สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาท โดยงานนี้ไพบูลย์แสงเดือนก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า รางวัลของคนเก่งคนขยันคนดี กระต่าย พรรณนิภา ขอบคุณ เอฟ ซี พี่ๆลูกค้าที่น่ารัก และขอบคุณกรีน นี่ ดีที ที่นำพาฉันและครอบครัว ได้ประสบความสำเร็จ อย่างมีความสุขมั่งคั่ง พออยู่พอกิน แฮชแท็กขอบคุณเธอที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของฉันให้สมบูรณ์ แฮชแท็กรักที่สุด ต้องบอกว่าล่าสุดกระต่าย พรรณนิภา ไพบูลย์นั้นก็สุดดวงเฮง หลังทะเบียนรถหรูป้ายแดงให้โชคใหญ่หกหลัก งวด หนึ่งทับแปดทับหกห้า ซึ่งทะเบียนรถของเธอนั้นก็คือ ลอลิง สองห้าเก้าสี่ โดยงานนี้กระต่าย พรรณนิภาได้โพสต์ระบุข้อความว่า รับเงินหกหลักเบาๆ ห้าเก้าสี่ ตรงๆ ไม่อ้อม ขณะที่ไพบูลย์ก็ได้โพสต์เช่นกันว่าค้ำคูณคักพี่น้องเอ๋ยสมกับนำมาอยู่ โชคดีเบิดเฮือน แฮชแท็กน้องพารวยสมชื่อจริงๆ หกหลักชิวๆครั้งแรกในชีวิต นิกรบุตรดี ผู้ถึกสามตัวตรงหลายกว่าหมู่เลี้ยงเด้อครับ ฮ่าฮ่าฮ่าขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ